โรคระบาดที่เกิดขึ้นได้เปิดเผยช่องว่างทางสังคม ระหว่างคนรวยกับคนจนในอินเดียให้ทั่วโลกได้ประจักษ์อย่างแท้จริง ปัจจุบัน อินเดียมีประชากรที่มีรายได้น้อยกว่าวันละ 1 ดอลลาร์ หรือ 34 บาท ประมาณ 700 ล้านคน ซึ่งคิดเป็นจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรทางประเทศ ชาวอินเดียยากจนข้นแค้น แต่ขณะเดียวกันก็ร่ำรวยมหาศาล สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียใต้ เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของอนุทวีปอินเดีย โดยศูนย์กลางทางการเงินและความบันเทิงส่วนใหญ่ของประเทศ ล้วนกระจุกตัวอยู่ในเมืองเพียงเมืองเดียว เป็นพื้นที่ให้มหาเศรษฐีได้จับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ้งเฟ้อ จนเศรษฐกิจพัฒนาไปไกล แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่ตั้งของสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เมืองแห่งนี้ก็คือมุมไบ ทว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคฤหาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ตั้งอยู่ที่เมืองมุมไบด้วยเหมือนกัน และคนที่สร้างมันขึ้นมาก็คือมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย อย่างมูเกซ อัมมานี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่า มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอินเดีย อย่างมูเกซ อัมมานี ร่ำรวยมากขนาดไหน มูเกซ อัมมานี เกิดเมื่อปี 1957 แม้จะเกิดในครอบครัวมหาเศรษฐี แต่ตัวเขาเองก็ยังทำงานอย่างขยันขันแข็ง จนกระทั่งได้รับการจัดอันดับให้เป็นคนที่รวยที่สุดในอินเดียถึง 12 ครั้ง เขาสามารถประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ ส่วนใหญ่ก็เพราะอาณาจักรธุรกิจที่พ่อสร้างเอาไว้ให้ นั่นก็คือ Reliance Industries ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย ดำเนินกิจการทั้งทางด้านพลังงาน โทรคมนาคม สิ่งทอและอื่นๆอีกมากมาย โดยมูเกสจะพักอาศัยอยู่ที่เมืองมุมไบเป็นหลัก มุมไบตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลอาระเบียน เดิมประกอบด้วยเกาะทั้งหมด 7 เกาะ ในสมัยอาณานิคมของชาวอังกฤษ พวกเขาอาศัยทักษะฝีมือแรงงาน ด้วยการถมผืนดินขึ้นมา ระหว่างเกาะทั้ง 7 มีการก่อสร้างถนนหนทาง จนกลายเป็นมุมไบในปัจจุบัน การพัฒนาเศรษฐกิจได้สร้างโอกาสในการทำงานให้กับผู้คนในเมือง แม้แต่บอลิวูด ซึ่งเป็นฐานการผลิตภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคก็ตั้งอยู่ที่นี่ ปัจจุบัน มุมไบมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 21 ล้านคน ตั้งแต่คนที่มีหน้าที่การงานภูมิฐาน ไปจนถึงงานที่ต้องสกปรกเลอะเทอะ และในจำนวนนี้ก็ยังรวมถึงบรรดามหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินมหาศาล วิถีชีวิตของพวกเขาหรูหราฟุ้งเฟ้อสุดขีด ไม่เพียงมีคฤหาสน์ส่วนตัวและตึกสูงระฟ้าเท่านั้น แต่ยังมีพื้นที่สำหรับจัดสันทนาการตามวิถีคนรวยของตัวเองอีกด้วย ดังที่ได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าคฤหาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรืออันทิเลียเฮาส์ก็ตั้งอยู่ที่นี่ ชื่ออันทิเลียมาจากหมู่เกาะที่มีทิวทัศน์งดงาม ตามจินตนาการของชาวยุโรป ซึ่งแล่นเรืออยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก ตอนช่วงยุคกลาง เจ้าของก็ไม่ใช่ใครอื่น เขาคือมูเกส อัมบานี ซึ่งต้องจ้างคนงานถึง 600 คน เพื่อคอยบริการสมาชิกทั้ง 6 ในครอบครัว แต่ละเดือนยังต้องเสียค่าไฟสูงถึง 140,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 4,870,000 บาท อย่างไรก็ตาม แม้จะเป็นคฤหาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยทุนสร้างถึง 2,200 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 74,200 ล้านบาท แต่เพราะสมาชิกในครอบครัวไม่ชอบใจ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ยอมอาศัยอยู่ที่นี่ ความคิดและชีวิตของบรรดามหาเศรษฐีเป็นสิ่งเหนือจินตนาการของคนทั่วไปจริงๆ ถ้าอย่างนั้นมูเกส อัมมานีร่ำรวยถึงขนาดไหนกันแน่ จากรายงานการจัดอันดับความมั่งคั่งทั่วโลกของหูรุ่น Global Rich List ประจำปี 2020 พบว่าเขาอยู่ในอันดับที่ 10 ขณะนั้นมูเกสมีทรัพย์สินอยู่ที่ 67,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2 ล้านล้านบาท แต่ล่าสุดจากการจัดอันดับอภิมหาเศรษฐีโลกของ Forbes ประจำปี 2023 ก็แสดงให้เห็นว่ามูเกสมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเป็น 83,400 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 3 ล้านล้านบาท ครองตำแหน่งมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย และอันดับที่ 9 ของโลกอย่างมั่นคง ในปี 2012 ไอชา อัมบานี ลูกสาวคนเดียวของมูเกส ได้แต่งงานกับอนันต์พิรามาน ทั้งสองมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันตั้งแต่เด็ก สภาพครอบครัวก็คล้ายคลึงกัน เขาเป็นผู้อำนวยการบริหารของพิรามานกรุ๊ป ทั้งสองครอบครัวมีมิตรภาพยาวนานกว่า 40 ปี การแต่งงานของบ่าวสาวคู่นี้ไม่เพียงเป็นการปูทางไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งสองครอบครัวเท่านั้น แต่พวกเขายังรักกันจากใจจริงอีกด้วย ทว่าแม้ครอบครัวพิรามานเองก็ร่ำรวยมาก แต่ในสายตาของมูเกสแล้ว ถือว่าอีกฝ่ายดีกว่าคนทั่วไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตามประเพณีของอินเดีย ครอบครัวเจ้าสาวเป็นฝ่ายออกค่าใช้จ่ายในการแต่งงานทั้งหมด พวกเขาเชื่อว่าเจ้าสาวที่มีสินสอดทองมั่นมากพอ เมื่อแต่งงานออกไปจึงจะได้รับการปฏิบัติอย่างเหมาะสม ซึ่งสำหรับมูเกสแล้วนั้น เรื่องนี้ก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ก่อนแต่งงาน ครอบครัวมูเกสได้เชิญบรรดาแขกมาร่วมงานปาร์ตี้ที่เมืองอุทัยปุระ โดยจัดที่ดิโอเบรอยอุไดวิลาสอุไดพู โรงแรมหรูที่สุดในอุทัยปุระ ซึ่งได้รับการโหวตให้เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในโลกหลายต่อหลายครั้ง จนแม้กระทั่งคนรวยทั่วไปยังลังเลที่จะเข้าพักสักคืน แต่มูเกสกลับเหมาทั้งโรงแรมไว้ถึง 4 วัน เพื่อให้บรรดาแขกที่มาร่วมงานแต่งได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ไม่เพียงเท่านั้น มูเกสยังได้เชิญช่างฝีมืออีกหลายคน มาแสดงงานหัตถกรรมอินเดียในโรงแรม ซึ่งถือเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นเมืองของประเทศ ให้บรรดาคนที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลกได้รับชม หลังจากการแต่งงานเสร็จสิ้นลง ก็ยังจัดแสดงงานหัตถกรรมเหล่านี้ต่ออีก 4 วัน ลือกันว่าอาหารทั้ง 3 มื้อที่มูเกสจัดไว้ต้อนรับ เพียงพอสำหรับ 5,100 คนเลยทีเดียว ในคืนวันนั้น มูเกสยังให้ทางโรงแรมจัดแสดงแสงสีและดอกไม้ไฟอันน่าตื่นตาตื่นใจอีกด้วย หลังจากงานแต่งแบบทางการเสร็จสิ้นลง งานเฉลิมฉลองก็ย้ายไปจัดกันต่อที่บ้านของมูเกสในมุมไบ ซึ่งก็คือคฤหาสน์แอนทิเลีย มูลค่า 2,200 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 74,200 ล้านบาท โดยตัวมูเกสเองคิดว่าฮวงจุ้ยของคฤหาสน์อันดับหนึ่งของโลกแห่งนี้ไม่ดี มันสร้างขึ้นบนถนนสายที่หรูหราที่สุดในมุมไบ สูง 173 เมตร ประกอบด้วย 27 ชั้น มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 37,000 ตารางเมตร เหตุผลที่มูเกสสร้างคฤหาสน์หลังนี้ขึ้น ก็เพราะนิต้า ภรรยาของเขาบอกว่า ฉันชอบมองโลกจากที่สูง มูเกสเริ่มสร้างคฤหาสน์หลังนี้ในปี 2001 และใช้เวลาถึง 7 ปีเต็ม กว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จ เป็นที่เข้าใจกันว่าจากบรรดาคฤหาสน์ส่วนตัวทั่วโลก ที่มีการเปิดเผยค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างต่อสาธารณชน ในปัจจุบันถือว่าคฤหาสน์แห่งนี้ราคาแพงที่สุด ขณะเดียวกันก็ยังต้องว่าจ้างคนงานมากกว่า 600 คน เพื่อช่วยดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพปกติ ทว่าคฤหาสน์ 27 ชั้นหลังนี้ย่อมไม่สามารถรองรับแขกมากมายถึงขนาดนั้นได้อย่างแน่นอน ดังนั้นมูเกสจึงได้ใช้เงิน 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3,400 ล้านบาท เพื่อจองโรงแรมระดับ 5 ดาว ทั้งหมดในพื้นที่ แขกคนไหนอยากพักที่ไหน ก็สามารถเลือกได้ตามความชอบใจ ขณะเดียวกัน มูเกสยังจัดเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวอีกหลายร้อยลำ และรถหรูมากกว่า 1,000 คัน เพื่อคอยบริการรับส่งแขกอีกด้วย นอกจากนี้มูเกสรู้ว่าลูกสาวชอบบียองเซ่มาก ดังนั้นเขาจึงควักเงินนิดหน่อย แค่ประมาณ 19 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 700 ล้านบาท เพื่อเชิญบียองเซ่และทีมงานมาช่วยสร้างสีสันเป็นเวลา 2 ชั่วโมง และก็เป็นครั้งแรกของบียองเซ่เองเช่นกัน ที่ได้เป็นนักร้องในงานแต่ง เธอโพสต์ภาพตัวเองสวมสารี ซึ่งเป็นชุดอินเดียแบบดั้งเดิมลงบนโซเชียลมีเดียในวันนั้นด้วย นอกจากบียองเซ่แล้ว ก็ยังมีซูเปอร์สตาร์ของอินเดียอย่างอาเมียร์ ข่าน และอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอย่างฮิลลารี คลินตัน รวมถึงผู้นำคนสำคัญของอินเดีย ที่เดินทางมาร่วมอวยพรอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน สารีที่ไอชาอัมบานี เจ้าสาวสวมใส่ในวันนั้น ก็เหมือนกับภูเขาเพชรเดินได้ รูปถ่ายของเธอกับนิต้าผู้เป็นแม่นั้นน่าทึ่งมาก โดยนิต้าสวมชุดที่เธอเคยสวมตอนแต่งงานกับมูเกสเมื่อ 36 ปีก่อน เสื้อผ้าของทั้งสองแม่ลูกล้วนเย็บด้วยด้ายทองคำ แน่นอนว่ามูเกสไม่ลืมจะให้ชาวเมืองมาร่วมยินดีด้วย โดยเขาได้สนับสนุนเงินก้อนโตให้กับหน่วยงานรัฐท้องถิ่น เพื่อจัดงานเลี้ยงให้กับชาวบ้านต่อเนื่องเป็นเวลา 5 วัน และยอดเงินที่ใช้ในการจัดงานแต่งครั้งนี้ โดยทั่วไปแล้วก็เทียบเท่ากับพิธีเสกสมรสระหว่างเจ้าฟ้าชายชาลส์แห่งสหราชอาณาจักรกับเจ้าหญิงไดอาน่าเมื่อปี 1981 จะเห็นได้ว่างานแต่งครั้งนี้หรูหรามากเพียงใด ความจริงแล้ว ลูกสาวลูกชายฝาแฝดของมูเกสล้วนเป็นเด็กหลอดแก้ว เพราะแม้นิต้าจะแต่งงานกับมูเกสถึง 5 ปีแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ตั้งครรภ์ แต่มูเกสก็ยังรักใคร่ภรรยาเป็นอย่างดี ภายหลังทั้งสองก็ใช้วิธีการทำเด็กหลอดแก้ว จนให้กำเนิดฝาแฝดชายหญิงคู่หนึ่งในที่สุด ในวันที่ 9 มีนาคมปี 2019 อากาช อัมบานี ลูกชายของมูเกส ก็ได้แต่งงานกับชโลกาเมตา ทายาทเจ้าของธุรกิจค้าเพชรในอินเดีย อย่างรัสเซลเมตา อากาชรู้จักกับชโลกาตั้งแต่สมัยเรียน ความสัมพันธ์ของพวกเขาดีมาก มูเกสเองก็เต็มใจที่จะเปย์ให้กับลูกๆ เขาเคยมอบรถหรูหุ้มทองคำให้กับชโลกา ก่อนที่เธอจะแต่งงานเข้าเป็นสมาชิกของครอบครัว สำหรับงานแต่งครั้งนี้ มูเกสเลือกจัดปาร์ตี้ก่อนแต่งในซังโมริส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขาไม่เพียงเหมาโรงแรมบาดรุสพาเลส ซึ่งหรูที่สุดในพื้นที่เท่านั้น แต่ยังจองสวนสนุกที่อยู่ใกล้โรงแรมเอาไว้อีกด้วย เมื่อพูดถึงงานแต่งอย่างเป็นทางการ สถานที่ก็ยิ่งหรูหรามากขึ้น โดยบันคีมุน อดีตเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ โทนี่แบลร์ อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ซุนดาพิชัย CEO ของ Google และอภิเษกพัชจันทร์ รวมถึงดาราภาพยนตร์อีกมากหน้าหลายตา ต่างก็เดินทางมาร่วมงานแต่งครั้งนี้ ซึ่งทุกคนดังกล่าวข้างต้น ไม่ใช่บุคคลทั่วไป ที่ใครก็จะสามารถเชิญมาได้ โดยมีแขกมาร่วมงานแต่งครั้งนี้มากกว่า 500 คน สถานที่ก็โออาหรูหรา โดยมูเกสเลือกจัดงานขึ้นที่ Jio World Center จากงานแต่งอันหรูหราทั้งสองครั้ง เราได้ประจักษ์ถึงความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจของมูเกส แต่ความจริงแล้ว เขากลับไปให้กับภรรยามากที่สุด อย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้คฤหาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้น มูเกสสร้างขึ้นเพราะคำพูดของภรรยา ดังนั้น หลังจากนี้เรามาดูกันว่า นอกจากคฤหาสน์อันหรูหราแล้ว เขายังเปย์ให้กับภรรยาอีกมากแค่ไหน อันดับแรก แต่ละชั้นของคฤหาสน์สร้างด้วยวัสดุและรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งการรักษาความปลอดภัย ความบันเทิง หรือการรับประทานอาหาร ล้วนใช้ระบบสมาร์ทโฮมอันทันสมัย มีเพียบพร้อมทุกฟังก์ชัน ชั้นที่ 1-6 ล้วนเป็นอาคารจอดรถ สามารถจอดได้ทั้งหมด 168 คัน ปัจจุบันก็มีรถหรู 160 คันจอดจนเต็ม ในนั้นยังประกอบด้วยรถประดับเพชรที่มูเกสมอบให้กับภรรยา ซึ่งเป็นรถระดับ super luxury รุ่น Limited Edition นอกจากนี้ก็ยังมีไมบัคมูลค่า 243 ล้านบาทของมูเกสอีกด้วย รถยนต์สุดหรูในสายตาของเรา เปรียบเสมือนรถจักรยานยนต์ของครอบครัวเขา ชั้น 7 ของคฤหาสน์เป็นอู่ซ่อมบำรุงรถ ชั้น 8 เป็นห้องจัดเลี้ยง ชั้น 9 ถึง 12 เป็นสวนลอยฟ้า ชั้น 13 และชั้น 14 เป็นคลับเพื่อสุขภาพ ส่วนชั้นที่ 15 และ 16 เป็นสถานพยาบาลส่วนตัว ชั้นที่ 17 และ 18 เป็นห้องพักระดับ 5 ดาว ที่ตกแต่งอย่างหรูหรา ชั้นที่ 19 ถึง 22 เป็นที่พักส่วนตัว และชั้น 23 ถึง 25 เป็นห้องพักคนงาน ชั้น 26 และ 27 เป็นศูนย์รวมความบันเทิง และยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์อีก 3 ลานบนดาดฟ้า เพื่อให้เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวบินขึ้นลง นอกจากนี้บนชั้น 13 ยังมีห้องสำหรับทำหิมะเทียมโดยเฉพาะอีกด้วย จนกระทั่งในเดือนตุลาคมปี 2011 เมื่อมูเกสรู้สึกว่าที่ตั้งของคฤหาสน์หลังนี้ไม่เป็นมงคล จึงได้พาครอบครัวย้ายออก แต่คำอธิบายอีกอย่างที่ฟังดูสมเหตุสมผลมากกว่า ก็คือที่ดินของคฤหาสน์หลังนี้เป็นของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ซึ่งยังเป็นข้อพิพาทอยู่จนถึงปี 2018 คดีก็ยังไม่สิ้นสุด นอกจากนี้ในวันเกิดปีหนึ่งของนิต้า มูเกสได้มอบรถให้กับเธอ ซึ่งเป็นรถ Mercedes-Benz ที่สั่งทำพิเศษในดูไบ และถูกฝังด้วยเพชร 300,000 เม็ดตลอดทั้งคัน ยังมีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นวันเกิดของนิต้าเหมือนกัน ขณะที่มูเกสกำลังคิดว่าจะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญภรรยาดี เมื่อเขาก้มหน้าลง ก็บังเอิญเห็นเครื่องบินบนปกนิตยสารที่วางอยู่บนโต๊ะ จึงได้รีบกดมือถือโทรออก และควักเงิน 60 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2,000 ล้านบาท ปรับแต่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว เพื่อมอบเป็นของขวัญให้ภรรยาทันที ห้องโดยสารของเครื่องบินลำนี้ได้รับการตกแต่งอย่างหรูหรา และภายในห้องโดยสารก็ยังมีโต๊ะอาหารสำหรับทั้งครอบครัวอีกด้วย ทางด้านการแต่งกายก็มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถแข่งขันกับนิต้าภรรยาของมูเกสได้ เมื่อไหร่ที่เธอปรากฏตัวก็จะดึงดูดความสนใจจากทุกคนทันที เนื่องจากเครื่องประดับที่เธอสวมล้วนราคาแพงมาก กระเป๋าที่หยิบออกมาแบบสุ่มๆ ก็ล้วนเป็นแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์ ลือกันว่ารองเท้าของเธอแต่ละคู่มีราคาหลายหมื่นหรือหลายแสนบาท แม้แต่ไข่มุกบนรองเท้าก็ยังประดับไปด้วยเพชร ที่โอเวอร์ยิ่งกว่าก็คือ เธอไม่เคยใส่รองเท้าซ้ำกันเลยสักคู่ ยังไม่ต้องพูดถึงเครื่องประดับบนร่างกาย เพียงแค่เพชรสีชมพูบนหลังโทรศัพท์มือถือรุ่น Limited Edition ของเธอ ก็มีมูลค่าสูงถึง 46 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1,500 ล้านบาทแล้ว อินเดียเป็นประเทศที่มีมนต์ขลัง มีประวัติศาสตร์ยาวนาน 3,000 ปี แต่ก็มีความเชื่อที่ทำให้หลายคนรู้สึกสงสัย เราต่างจินตนาการได้ถึงสภาพความยากจนของคนยากไร้ในอินเดีย ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนในอินเดียนั้นกว้างใหญ่ขนาดไหน ความมั่งคั่งของตระกูลมูเกสก็สร้างขึ้นมาจากความยากจนของคนส่วนใหญ่ในประเทศ แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีสัญญาณการก่อความไม่สงบของผู้คนในอินเดียเกิดขึ้นแต่อย่างใด คนรวยใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายด้วยความสบายใจ ส่วนคนจนก็เต็มใจให้คนรวยเอารัดเอาเปรียบ เราจึงได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง คนที่ร่ำรวยจะทำดีเพิ่มมากขึ้น สร้างโอกาสในการทำงานอย่างเท่าเทียม นำพาผู้คนให้หลุดพ้นจากความยากจนอย่างแท้จริง ไม่ให้มุมไบเป็นที่ตั้งของสลัมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกต่อไป เอาละค่ะ เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจจากทุกคนเสมอมา ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ